วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลลบ แบบไม่มีการกระจายในแนวตั้งค่ะ การลบจำนวนนับแบบไม่มีการกระจาย การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 1,000 และไม่มีการกระจาย ตัวอย่างเช่น หนูนา มีเงิน 568 บาท ซื้อหนังสือเรียน วิชาคณิตศาสตร์ 115 บาท หนูนาจะเหลือเงินกี่บาท เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้ดังนี้ค่ะ คือ 568 ลบด้วย 115 เท่ากับกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เด็กๆนำตัวเลขทั้งสามหลัก เขียนให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อย ในหลักหน่วย 8 หน่วย ลบ 5 หน่วย ได้ 3 หน่วย เลข 3 คือผลลัพธ์เขียนในหลักหน่วยค่ะ เป็นตัวสีแดง เด็กๆเห็นไหมคะ ขั้นตอนที่ 2 การลบในหลักสิบ 60 ลบ 1 สิบ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 50 เขียน 5 ในหลักสิบค่ะ และหลักร้อย คือ 500 ลบ 100 เท่ากับ 400 คำตอบคือ 453 การลบจำนวนสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 1,000 และไม่มีการกระจาย ให้นำจำนวนในหลักเดียวกัน ลบกันได้เลยค่ะ ต่อไปเด็กๆลองทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์หน้า 43 นะคะ แล้วพบกันกับวิชาคณิตศาสตร์ในคาบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ